สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับมื้อนี้กามาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางคุณแพรวพราวสู่ฟังเด้อครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ แพรวพราว สู้เพื่อลูก เตรียมทำธุรกิจกับต่างประเทศ ล่าสุดโพสต์แบบนี้ ป๊าดเกิดอหย่างขึ้นน้อบัดที่นี่พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าเมื่อวานเนาะครับ ทางคุณแพรวพราวเนาะครับเพิ่นก็ได้ออกมา โพสต์เฟซนะครับพี่น้องผ่านเฟซของทางคุณ พัฒนันทศรักษาเนาะครับพี่น้อง เพิ่นโพสต์แบบนี้ครับเดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเด้อครับ วันนี้พา ซี อี โอ ในอนาคตของแม่ มาคุยงานกับ นักธุรกิจเจ้าของโรงงาน จากมาเลเซียนะครับเป็นนักธุรกิจจากมาเลเซียพี่น้องนะครับ ปลายปีนี้มีโปรเจกต์ใหม่แน่นอนค่ะว่าซั่นครับนั่นก็แสดงว่าทางคุณแพรวพราวนะครับเพิ่นสิเฮ็ดธุรกิจนะครับซึ่งเป็นการเฮ็ดธุรกิจกับนักธุรกิจต่างประเทศก็คือประเทศมาเลเซียนะครับเป็นเจ้าของโรงงานว่าซั่นครับซึ่งทางคุณแพรวพราวเพิ่นก็พาลูกชายเพิ่นนั่นแหละครับก็คือน้องโตเกียวนะครับไปนำพี่น้องนะครับซึ่งเพิ่นบอกว่า ซี อี โอ ในอนาคตนั่นก็แสดงว่าเพิ่นกะสีวางรากฐานต่างๆเนาะครับพี่น้องไว้ให้ลูกเพิ่นนั่นแหละครับก็คือสู้เพื่อลูกนั่นแหละครับเฮ็ดธุรกิจกับต่างประเทศแต่ว่าเป็นโรงงานอีหยังหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อีหยังเพิ่นยังบ่ทันได้บอกรายละเอียดเด้อครับพี่น้องเพิ่นบอกแต่ว่าปลายปีนี้มีโปรเจกต์ใหม่แน่นอนว่าซั่นครับหลังจากนั้นเนาะครับทาง เอฟ ซี พอเห็นแล้วกะ เข้ามาคอมเมนต์นะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมกะหลายๆท่านก็เข้ามาอวยพรนะครับนะครับผมอวยพรให้คุณแพรวพราวแล้วก็เข้ามาชื่นชมพร้อมนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเด้อครับผม ท่านแรกนะครับท่านนี้เพิ่นบอกว่า ชีวิตแพรวพราวมีแต่สิ่งที่ดีๆงานปังๆเจริญรุ่งเรืองต่อไปค่ะ มีลูกชายสุดหล่อไปด้วยค่ะว่าซั่นครับพี่น้องอันนี้ท่านแรกท่านที่สองนะครับท่านต่อมาบอกว่า ปังๆนะคะ รอรอรอสนับสนุน support เสมองับว่าซั่นครับพี่น้องก็คือเป็นศัพท์วัยรุ่นนะครับเสมองับว่าซั่นครับผมนะครับแล้วก็ส่วนมากนะครับพี่น้องก็สิมีเข้ามาอวยพรเฮงเฮงปังปังจ้ารวยรวยจ้าแม่แพรวประมาณเนี่ยครับพี่น้องนะครับก็เรียกได้ว่า เป็น ธุรกิจนะครับอีกหนึ่งธุรกิจที่คุณแพรวพราวนะครับว่าง่ายๆสีลุยแล้วก็สีเฮ็ดโปรเจกต์ใหม่ปลายปีนี้นะครับนะครับผมถ้าเพิ่นมีการอัปเดตนะครับว่าเป็นธุรกิจอีหยังผลิตภัณฑ์อีหยังเดี๋ยวผมเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังอีกทีนึงเด้อครับพี่น้องนะครับมื้อนี้เอาข่าวสารมาอัปเดตสู่ฟังเนาะครับ แพรวพราวสู้เพื่อลูกเตรียมทำธุรกิจกับต่างประเทศ นั่นก็คือเป็นเจ้าของโรงงานของมาจากประเทศมาเลเซียเนาะครับพี่น้อง พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ